วันนี้ดีใจมากค่ะ วันนี้ก็ได้มาเปิดตัวเป็นเปิดตัวโฆษณาใหม่ด้วย แล้วก็พรีเซนเตอร์ใหม่ด้วย เย่
เอาเป็นยังไงได้ลองลองใช้แล้วชอบไหม
ชอบมากค่ะ เพราะว่า vivo วาย สองห้า จี เขาสุดทนท้าชนทุกสเปคค่ะ ด้วยความที่หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ แล้วเราก็แบบค่อนข้างใช้มือถือค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เขาก็ตอบโจทย์หลาย ๆ เรื่อง อย่างหน้าจอก็มีความลื่นไหล แบตเตอรี่ก็ทนทานอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ยะชอบที่สุดสำหรับ vivo ตัวนี้คะ
ที่ชอบที่สุดคือหนูน่าจะเป็นสายแบบคอนเทนต์ อย่างแรกคือหนูอยากได้ความแบบความคมชัดของภาพบนจอมือถือที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซึ่งซึ่งเอ่อ vivo วาย สองห้า จี เขาแบบตอบโจทย์ตรงนี้มากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ที่แบบทนทานอึดแล้วที่สำคัญคือชาร์จไวมากค่ะ
สีด้วยหรือเปล่าที่เราชอบ
สีหนูก็ชอบมาก
อ่าของยะเป็นสีอะไรเออ
เราเป็นสาวติด glam ไงคะ <laughs> สีที่หนูชอบเป็นสี Titanium Silver ค่ะ มันก็จะดูแบบมีความ glam glam นิดนึง สีออกแบบเทาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าได้กับหลายลุคเลย
อืม เรียกได้ว่าหยิบใช้ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็สวย
ใช่
อ่าเอางั้นให้ฝากหน่อยฝากแฟนๆหน่อย
<laughs> ก็ฝากด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะมีปล่อยเป็นเอ่อโฆษณาตัวล่าสุดด้วยค่ะ แล้วก็ยดาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ฝาก vivo วาย สองห้า จี ด้วยนะคะ
เป็นยังไงวันนี้ก็มาโชว์ร้องเพลงเหมือนเดิม
ร้องเพลงเราชอบร้องเพลง
เมื่อไหร่เราจะมีเพลงเนี่ยแฟนๆอยากให้มีแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าคือตอนเนี้ยมันมีมีแบบหลาย ๆ คนให้หนูไปร้อง featuring ด้วยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวเพลงเราต้องเลื่อนไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็อดใจรอหน่อยนะคะ
เออ อันนี้คืออยู่ใน process ไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ทำเพลงกับพี่ลำไยค่ะ ก็
ว้าว
ใช่กำลังแต่งอยู่
แสดงว่าม่วนจอยเลยสิแบบนี้
ม่วนจอยเลย
สไตล์ที่คุณชอบ
แต่ ไม่แต่ว่าจะเป็นจอยแบบใหม่
จอยแบบแบบสับเหรอ
เป็นจอยแบบ เป็นจอยแบบสายแบบย่อย่อโยกโยกๆอะไรอย่างนี
เอ้อ
spoil อะไรได้บ้างสำหรับความโยกความแบบอะไร
อ่า spoil ได้ตรงที่มีหนูกับพี่ลำไยแล้วก็มีตัวละครลับอีกหนึ่งคน
เออ
เฮ้ยตัวละครลับที่น่าสนใจแล้วนะคะเนี่ย
ตัวละครลับอีกหนึ่งคนค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็แบบ feat กันหลายคนมากเลยนะไม่ว่าจะแบบไปกับอิ่งโกไปกับพี่ไออะไรอย่างเงี้ย่
ใช ใช ก็มีไป featuring กับน้องอิงโกะไป featuring กับพี่ไอซ์ ศรัณยูค่ะเพิ่งปล่อยไปเพลงน้ำมันพราย
อ่า
ตอนนี้ล้านวิวไปแล้ว
ใช่ เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะล้านวิวภายในแบบไม่ถึงเจ็ดวันหกวันก็รู้สึกว่าแบบหนูว่าเพลงมันติดหูแล้วแบบฟังง่าย
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่แบบเนื้อเพลงน่ารักอะไรเงี้ยคนก็ไปเล่นตามกันแบบแผ่นเสียง TikTok ก็เลยน่าจะทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นเยอะค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้นะเราก็มีทั้งแบบว่าเพลงที่ไป feat กับคนอื่นแล้วก็ล่าสุดก็จากนางเอก เอ็ม วี ให้กับแบบว่าพี่กอฟฟักกิ้งด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็แวะไปเล่น แวะไปแวะไปเล่นสนุกสนุก กับพี่กอล์ฟค่ะ
เออ
แล้วก็พี่นุนิว
ได้ร่วมงานกับหนุ่มๆบ้านดูบันดีด้วยนี่
อะไรนะคะ
ได้ร่วมงานกับหนุ่มๆบ้านดูบันดีด้วยใช่ไหมคะเอ่อเป็นยังไงบ้าง
ใช ก็ดีใจค่ะดีใจ
อย่างนี้ช่วงนี้มีแบบว่าพวกอีเวนต์อะไรเยอะเรามีขึ้น stage อะไรมีขึ้น stage ไหมคะ
<laughs> on stage ใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ on stage แต่อาจจะมีหรือเปล่า
อ่าต้องมีหรือเปล่า
อ่าก็ มีติดต่อมาบ้างค่ะ แต่ก็คุยคุยคิวกันอยู่
อืม แล้วอย่างนี้เราอยากจะแบบเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงเดี่ยวเราคนเดียวไหม
ยังมี ก็อย่างที่บอกว่ากำลังทำอยู่ ทุกคนรอแป๊บนึง
มัน โอ้
เพราะว่าพอเหมือนแบบมีผลงานเพลงออกมา ไม่อยากให้ออกแบบติดติดกันหลายๆอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปีนี้ได้มาได้ลุ้นปีนี้ไหมคะ
ปีนี้ปีนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นไปไม่ได้ ยากนิดนึงค่ะ
อ๋อแต่ก็เข้าฟังเพลงที่แบบจะเล่นก่อน
ใช่ ฟังเพลงน้ำมันพายวนไปก่อน เอาให้ถึงห้าล้านวิวเลย
เอาสิบเลยได้ไหม
เอาสิบเลยก็ได
เอ้
อ่ะแล้วถ้าสิบวิวแล้วมีอะไรให้แฟนๆคะเนี่ย
อ
เริ่มเลยเหรอคะ
เออต้องเริ่มแล้วแหละเพราะเดี๋ยวต้องช่วยกันปั่นแล้วล่ะ
นี่อันต่อรองเลยใช่ไหม
อืมจะยังไงดี น้องยักษ์จะแบบปล่อยแบบคอนเทนต์อะไรมา
สิบล้านวิวเหรอ อ่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนสิบล้านวิวอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวขอปรึกษาพี่ไอซ์ก่อนนะคะ
<laughs>
<laughs> พี่ไอซ์ยังไม่รู้ตัว
ขอขอเก็บไปเก็นกันบ้านก่อน
เดี๋ยวขอคิดเป็นการบ้านก่อนละกัน
อ่าแล้วช่วงนี้เป็นยังไงถ่ายละครหรือหนังอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้ก็กำลังจะเปิดกล้องค่ะ เดือนหน้าเปิดกล้องสองเรื่อง
อืม
ค่ะเป็นซีรีส์
อ่า
ของทางช่องสามค่ะ
เป็นแนวไหนรอบนี้
อ่ามีแนวพีเรียดเรื่องหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นแนว เป็นแนวบู๊แอคชั่นดราม่า
เดี๋ยวเราจะกลับมาแบบมูฟแล้วเหรอ
นิดนึงค่ะ ก็อาจจะไม่ได้แบบบู๊ในเชิงแบบท่าทางออกกำลังกาย แต่ว่าบู๊ในเชิงอารมณ์
อ่า
ค่ะ
เราเรียกว่ารอบนี้จะมาแบบฟาดฟันอีกแล้ว
ใช่
คุณแบบเวลาคุณเลือกมีเกณฑ์ยังไงในการเลือกรับอะไร
<laughs> มีเกณฑ์ยังไง
ใช่เพราะว่าแบบแต่แต่ละครั้งที่ยามีผลงานอะมันแทบจะไม่ค่อยซ้ำ character กันเลย
อ๋อใช่ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วหนูอยากเล่นอะไรที่มันหลากหลายอะไรที่แบบซ้ำๆแล้วเราก็อาจจะแบบ อาจจะอาจจะต้องดูดูแบบเยอะนิดนึงเพราะว่าหนูกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดคนดูเห็นแบบแบบนี้ซ้ำไปแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แสดงว่าช่วงนี้น่าจะแบบงานวิ่งมาให้เลือกได้เยอะมาก
ไม่อยากให้คนดู ค่อนข้างเยอะค่ะ
คุณทำงานทุกวันดูแลตัวเองยังไง
หนูเหรอก็
ดูแลตัวเองไงวันนี้สวยปิ๊งมาก
อืม
เออสวยทุกวันสวยทุกครั้งที่เจอ
เออ
พูดถูกพูดถูก <laughs> ก็ดูแลตัวเองปกติเลยค่ะ
ยังไง อืม
ทาครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พักผ่อนเยอะก็ไม่ใช่เพราะช่วงนี้แบบพักผ่อนน้อยมาก
อืมคุณก็เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์อยู่นะมันก็แบบ ต้องใช้ energy เยอะอยู่นะ
ชอบ ใช่นะจะเยอะมาก
เหมือนทุกคนเรียกก็คือ welcome หมดเลยใครให้ทำอะไรเขาก็ทำหมดเลยชอบมาก
ชอบค่ะมีความสุข มีความสุขอยากให้ลูกค้าจ้างงานอีกเยอะ
มีอะไรที่เรายังอยากทำอีกไหมเราก็ทำมาหลายอย่างแล้วนะ
ๆ ตอนเนี้ยที่โฟกัสหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องเพลงนั่นแหละค่ะ
เออ
อืมแล้วก็แล้วก็เริ่มเริ่มจะมีธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะที่คิดคิดไว้อืม
จะผันเป็นนักธุรกิจสาวสวย
ลองดู
อายุน้อยร้อยล้านเลยเหรอ
ได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้ว
<laughs>
เรียกได้ว่าแบบแพลนๆไว้ปีหน้าใช่ไหม
plan เอาไว้ค่ะตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นปีนี้แต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะว่างานวงการบันเทิงก็เยอะมากเนี่ยค่ะ
แฟนอดใจรอเนาะ
แฟนๆอดใจรอก่อนใช่
อีกสองสามเดือน ก็มาต้นปีแล้วนะ
นี่ใกล้จะต้นปีแล้วนี่จะปีใหม่แล้วตามกันได้ที่งานอีเวนต์นะคะเจอกันที่อีเวนต์ได้
งั้นให้ยาฝากหน่อยกับแฟนๆหน่อยว่าเราจะได้แบบเห็นผลงานอะไร
ได้เลย
spoil ได้บ้างก่อน
ก็ช่วงนี้ใครอยากใครคิดถึงหนูอยากเจอหนูนะคะก็ใครอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดอยากมาเจอก็มาเจอได้ที่งานอีเวนต์ก่อนนะคะส่วนผลงานก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งใกล้จะได้ดูกันแล้วค่ะปีหน้าค่ะก็จะมีภาพยนตร์สองเรื่องเลย ได้ดูกันให้หายคิดถึงแน่นอนค่ะส่วนตอนนี้ก็ไปวนฟังเพลงน้ำมันพรายก่อนได้ค่ะ
อ่ะสิบล้านวิวไวๆค่ะจะได้แบบมีความพิเศษมา
อยากได้สิบล้านวิวไวๆอาจจะมีอะไรพิเศษให้ทุกคนหรือเปล่าเดี๋ยวขอปรึกษาพี่ไอซ์
อ่า
ต้องสาดน้ำมันพายบอกไหมคะขอสิบล้านวิว
ก่อน <laughs> ต้องไปดู เอ็ม วี จะได้โดนน้ำมันพรายทุกคน
เออโอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ